แต่พอมันทำมาทำมาแล้วเขาก็บอกว่า พอมีคนถาม คนถามปัญหาแบบน้องเดือนนี้แล้วเขาถามว่า ถ้านาที ฟังเทศฟังธรรมนะคะ ก็จะมีงาน งานฉลอง ฉลอง แต่น้องว่าน้องเปิดใหม่ อันนี้ยังไม่ถึงหกเดือนไม่ใช่เหรอ ชื่อ Messenger เทงอก็ได้
อ๋อผมมีกินเกลือหัวไปเดียวไทยอัลบั้มไปโลด
ตีตอนเช้าฝนตกจ้า อ้าว อยู่กทมฝนตกเหรอคะ อ่า บอกมาตกทางนี้ด้วยเด้อ ตกแล้วล่ะ จริง กินข้าวเช้าหรือยังเนาะ กินข้าวเช้าหรือยัง ที่ทำงานแป๊บๆครับ ได้เลยค่ะน้องชาตรีได้เลยตามสบายนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาให้ ไป ก็เลอะเอฟเฟกต์อยู่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อันเป็นตะไซเนาะเอฟเฟกต์อะ จะให้เราเพิ่มหนักไปกว่านี้เราก็ คงไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วพี่ว่านะ มันก็จะประมาณ เมื่อคืนก็ไป <laughs> นึกมากก็จะเกิดอาการง่วงนอนแบบนี้นะคะ
นี่มาโทรศัพท์อีกแล้วนะ
สวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ชาวครีเอเตอร์ ชาวเร็วทุกท่าน ก็เอาที่สะดวกนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็มี ธุระภารกิจต้องไปทำก็ <coughs> เอา
อืมตรงๆอยู่ สามลูกนะ
โฆษณาเข้านะ ก็จะ แค่ว่าผ่านหกหมื่นนาทีได้ แต่ยัง ยังตั้งค่าไม่สำเร็จนะ แต่เขาก็ขึ้น ถึงหนึ่งเดือนนะคะ หลัง หลังจากที่เราเปิดเฟซหรือว่าเปิดเพจใหม่นี้เราต้องรอให้ครบหนึ่งเดือน อันนี้ก็ยังมีแน่นอนเนาะค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบใดไปกะ เฮาก็เฮ็ดอันว่าเฮ็ดสุดกำลัง คุณวราพรก็ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนให้กำลังแรงใจนะคะ สี่ร้อยพี่ไม่ตกค่ะไม่ตก ก็จะมีอากาศเย็นๆพอดีพอดีนะคะ ไม่ถึงกับหนาวแต่ เร่งให้จบ ภายในกุมภาพี่ก็จบหกหมื่นนาทีได้แต่ก็ ยังไม่สำเร็จเลยยัง คุยไปด้วยฝนตกอย่างแห้งดีใจน้ำเด้ฝนตกแต่ละเย็นเนาะ อ่าบอกมาตกบ้านเฮาแน่ เราต้องพักผ่อนนอนให้เพียงพอด้วย วันนี้จันเจ้าก็จะทำภารกิจไปด้วยนะคะ <coughs> รดน้ำการเชื่อมต่อช้าเนี่ย ผู้ใดกำลังรับชมอยู่เข้ามาทักทายได้นะคะ แต่พอมัน ทำมาทำมาแล้วเขาก็บอกว่า พอ อุ่นใจนึกว่ามีได้อันพิษเนาะ ชาตรีวุฒิพงศ์กำลังรับชม ก็มี อาจารย์เขาแนะนำว่าแสดงว่าเราเขายังไม่ปลดล็อกให้แสดงว่าเรามี มีรีเฟซกับไลน์พัทรส่งเป็น ที่เหลือ หกทุ่มกลับถึงบ้านแล้ว ตีหนึ่ง ยังได้นอน ก็นอนน้อยนะคะหน้าโรยมาก น่าจะลดจนหมดโอ้ย ทั้งที่น้องก็ลงคลิปอยู่เนาะ ใครที่มีภาระหน้าที่ก็ตามสะดวกนะคะ เร่งให้จบ ภายในกุมภาพี่ก็จบหกหมื่นนาทีได้แต่ก็ ยังไม่สำเร็จเลยยัง น้องเดือนนะสวยงาม เป็นคลิปธรรมชาติคลิปชมวิวทิวทัศน์นะ ก็เพิ่งจะเปิดบ้าน เปิดไลฟ์สดก็รอเพื่อนๆมาทักทาย พี่ก็สิงหาเหมือนกันน้องเดือนพี่ก็สิงหา ลมหายใจคนไม่จำเป็นก็กำลังรับชม อยู่บ้านนาก็กำลังรับชมยินดีต้อนรับคุณแม่พาดีถ้าจำได้อยู่บ้าน อยู่บ้านน้องเอียนดงแม่นบอกจ้าบ้านน้องเอียน ป๊อปปี้นะคะน้อง น้องก็ไปไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นตรงงาน งาน แล้วมันก็แบตเสื่อมด้วย โทรศัพท์พี่แบตเสื่อม แล้วพี่ก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่แล้วก็
อ่าอยู่ตรงนี้อยู่
เออแคปหน้าจอไม่ได้ดิ เป็นต้นขึ้นไปนี่เริ่มโรยโรยเนาะ พี่ก็จะเห็นได้ชัดช่วง บอกมาตกมุกดาหารหนองสูงด้วยเด้อ ทางนี้ไม่เห็นมีตกเลย มีคนถาม คนถามปัญหาแบบน้องเดือนนี้แล้วเขาถามว่า ถ้านาที คลิปเรื่อยๆมาเลย เพื่อนก็เพิ่มมาเพิ่มมาหลังจากที่พี่ อ่าหลังจาก ตรวจสอบสองสัปดาห์แล้วก็ รออนุมัติสองสัปดาห์นี่แหละ ปรึกษาคนแถวบ้านนี่เขาก็ไม่ได้เพิ่งเคยเอ็ดนะนะบันบันนี้กะเขาก็เล่นรู้ไปนำเรื่อยๆนี่ มาส่งกำลังใจจ้า กวนแท้เนาะ เสียงโฆษณาแบบนี้เราต้องปิดหรือเปล่า เราต้องปิดไมค์หรือเปล่าขออภัย อาจารย์เจ้าก็แค่จะยืนยันตัวตน สักครึ่งชั่วโมงนะคะสักครึ่ง มัน มันมีเป็นแต่ side effect กันนะ ถ้าว่า วันนี้น้องจะขึ้นไลฟ์สดไหม วันนี้น้องเดือนขึ้นไลฟ์หรือเปล่า อย่า พี่ก็ เริ่ม ส่งคลิปจริงจังก็ตั้งแต่ อ๋อถ้าถ้าแบบนั้นมันจะ ถ้าเปิดตอนนั้นแล้วเรายังไม่ผ่านมันจะเหมือน ทำงานไปด้วยเราก็จะ งานเข้าแล้วพี่ก็ว่าอยู่ถ้าว่า เข้าเดือน ที่ทำงานแป๊บๆครับ ได้เลยค่ะน้องชาตรีได้เลยตามสบายนะคะขอบคุณค่ะที่มาให้ อืม ทีนี้มันมันแดงเพิ่มขึ้นมาช่อง วันนี้น้องจะขึ้นไลฟ์สดไหม วันนี้น้องเดือนขึ้นไลฟ์หรือเปล่า ฝนตกอยู่อันทางกรุงเทพมะนาวบ้านเฮา วันนี้พี่ก็จะขึ้นไลฟ์สด สักสี่สิบนาทีพี่ก็จะไปช่วยงานเขาค่ะ วันนี้คุณ น้องชาตรีก็มาอยู่เป็นเพื่อนอยู่นะคะน้องแสงเดือน มากับฝนพี่วิ ชมมาแล้ว จริงจังคือปัญญานะคะ
ส่งลงลง
กำลังใจก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณคืนนี้เนี่ยไปบ้านไปบ้านนกพระปานนะจนดึก ก็มาส่งกำลังใจให้จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณวราพรนะคะเมื่อ เต็มเนาะลบ ลบยังไงยังไงมันก็ยังเต็มอยู่นะคะ